มาแล้ว
นี่นะ คือเวเฟอร์เยอรมันนะคะ อันนี้เขาเขียนว่า
มีป้ายราคามันอยู่ไหม
หาอยู่ครับ
โบตี้ มันอ่านว่าอะไรไม่รู้อ่านไม่ถูกโบนตี้โบตี้อะไรก็ไม่รู้นะคะ เป็นของเยอรมัน ข้างในเนี้ยนะคะ มันจะเป็นเวเฟอร์ที่มีกลิ่นมะพร้าว แล้วก็รสมิ้นท์นะคะ มันจะผสมผสานกันลงตัวหรือเปล่ายังไง เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะ มาดูกัน ดูในไลฟ์นี้เลยพร้อมๆกัน อ้าวฉีกแล้วนะจ๊ะ ชิ้นหนึ่งก็จะประมาณนี้อ้วนๆเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็
กี่ชิ้นห่อหนึ่งกี่ชิ้น
ห่อหนึ่งไม่ได้นับ โอเค เดี๋ยวนับก่อนนะคะ นี่ที่อันนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 ชิ้นนะคะในหนึ่งถุง
12 ชิ้นในราคา 155 บาท
155 บาท เป็นสินค้าเชื้อชาติเยอรมนีนะคะ เดี๋ยว โอ้ยหล่นเหรอ ไม่เป็นใจให้ฉันกินเหรอ
หาของ
เอามา อ่ะ โอเค อ่ะ แกะนะคะ นี่จะแกะ โอ้ กระดาษเขาดีมากเลยนะ คือเขาทำมาแบบว่าให้ย่อยสลายง่ายขึ้น กระดาษเนี่ยจะแบบว่าบางเบาแล้วก็ฉีกปุ๊บง่ายเลย ไม่เหมือนแบบไม่หนาเหมือนของเรา แล้วชิ้นจะเป็นชิ้นหนาๆแบบนี้นะ มือวันนี้มือป้าอาจจะไม่สวยนิดนึง เพราะว่าหมึกปากกามันแตกอยู่ในมือเลยนะคะ อันนี้จะเป็นชิ้นอ้วนๆแบบนี้เลยนะคะ
ไหนอยู่เฉยๆถือไว้เฉยๆก่อนซูม
ถ่ายเสือ เห็นไหมคะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอเค
อ่ะแล้วเราก็จะเริ่มการ กินนะคะ มันเป็นมะพร้าวแบบเนื้อนุ่มๆเลยอะ ของมะพร้าวอะป๋า
อืม
หวานหอมอร่อยมาก
อร่อยกว่ามาอีกนะ
มีกลิ่นมิ้นท์ไหม
ฮะ
มีเล็กน้อยปานตาย
มันไม่ได้ฉุนมากรสมิ้นท์อ่ะ อร่อยมากคือมะพร้าวเขาจะนุ่มๆเนื้อเขาจะนุ่มๆเหมือนกินมะพร้าวแล้วก็ เป็นช็อกโกแลตรวมกันเลยแล้วก็จะหอมเวลาเคี้ยวเนี่ย
ตกลงแล้วมันเป็นเวเฟอร์ไหมที่ทีแรก
เป็นเวเฟอร์มะพร้าว
อ๋อ
เวเฟอร์มะพร้าว
ไหนขอดูตรงกลางที่กัดแล้วหน่อย
เอาตรงไหนเอาตรงไหน
โอเคเอาเราไปข้างล่างต่อได้ลูกค้าดู
เป็นเวเฟอร์มะพร้าว แล้วก็มีความหอมนะกินพอกินปุ๊บน้ำนึกถึงทะเลเลยจริงๆ บรรยากาศมาเลยกลิ่นมิ้นท์มันจะมี
โอ้ หาดทรายสีทอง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 เนี่ยนึกถึงทะเล
โอ้ทะเลแสนงาม